คลิปนี้กะพามาเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้า บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อว่าเห็ดหยังค่ะ เห็นว่ามันงามดีค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ ก็เลยอยากนำเสนอเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เน้นเก็บไปกินเด้อค่ะเด้อ พามาเบิ่งความสวยความงามของเห็ดจ้า ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะ สีส้ม สีก็งามงามค่ะ เกิดอยู่ประมาณสามสี่ดอกค่ะ ดอกนี้จนว่าเฒ่าค่ะ รถก็แล่นไปแล่นมาค่ะ ขอเบิ่งข้างล่างหน่อยเด้อ โอ้ ข้างล่างเขาก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ใส่ถุงมือจับนำค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีพิษค่ะ งามจ้ะพี่น้องเอ๋ย เกิดซ้อนกันอยู่ค่ะ ขออนุญาตเก็บมาเบิ่งในเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะลักษณะของเขา คนมักเห็ดค่ะ มักธรรมชาติค่ะ เห็นแล้วก็อดถ่ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่ มีรอยกัดแทะนำค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่คักเนาะค่ะเนาะ มีอีกดอกหนึ่งค่ะ สีสันสวยงาม อิตาลีชนบทค่ะ มีเห็ดนานาสายพันธุ์ให้เบิ่งค่ะ บ่ได้เน้นเก็บไปกินค่ะ ก็เราก็บ่ได้โฟกัสว่าสิคือเห็ดอิหยังน้อ เก็บไปกินได้บ่ บ่ค่ะ ถ่ายเบิ่งเอาความสวยความงามซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ไปละจ้า